Yeah <laughs> คือท่านผู้ชมรู้ว่าตอนนี้แม่งเวลาประมาณตีสามแล้วเหรอตี 3:45เว้ยไอ้เหี้ย <laughs> เรื่องเวลาอัดได้ดีนะเวลาจะมาอัดเกมเนี่ยส่วนใหญ่เราจะต้องแบบตะโกนนิดหน่อยนิดนิดหน่อยนะเว้ยแต่นี่เราก็ต้องแบบลดนิดนึงมากเกินไปไม่ได้เว้ยไม่งั้นเดี๋ยวข้างบ้านเขา ว้าว <laughs> ไม่ต้องถึงข้างบ้านหรอกไม่ให้แม่ด่าก็บุญขนาดนั้นแหละ ไป ปิดร้านซะนะโอ้กูละเกียดตรงนี้เหลือเกิน hack camera โอ้ตรงนี้แหละที่กูแบบโอ้ no เออ Let's go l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 et's go เดี๋ยวเวลากลับบ้านได้เหี้ย กระโดดได้สวย อ่ะ รอไหนๆก็มีอะไรแล้วหาเงินเล่นๆดีกว่า เออ ตื้อ <laughs> กระทืบซ้ำฟันเข่าปึ๊บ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 เตะยอดหน้าอ้าวไม่เอาเหรอ <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยยังไม่นี่เหรอเอาลงไป อุ๊ย คิดว่าถ้าสวยและมึงจะ อ่ะมา เจ็บมั้ยนะอันนี้กูว่าเจ็บมากเลยนะสเปียหนึ่งทีสเปียหนึ่งทีสเปียหนึ่งที ฮึบ ปะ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  ปะปะ ปะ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  อึบเตะออนหน้าหน่อย เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์หน่อย ฮึบเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไอ้เหี้ยมันจะทะลุไอ้นี่ไปแล้วเอ้ยชาร์จเหรอชาร์จชาร์จเหรอชาร์จชาร์จเหรอ อึบปั๊บ เฮ้ยสองตัวปับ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  ยอดหน้าฮึบเคาน์เตอร์ก่อน ฟันศอกเข้าที่หน้าอกฮึบฮึบฮึบเฮ้ย Get the fuck out โอ้ยถนนมันจะเล็กจังเลยมันอยู่ไหนมันอยู่ไกลปะโอ้ไกลอยู่นะ ไกล <laughs> ไกลอยู่นะ ขับแล้วมันจะอย่าระบักอ้าว Shut up!
<laughs>
Wei, hi.
Hey, Amanda. You look frustrated. What's going on?
It's closed. Why is it closed?
The public is only allowed in on the weekends.
Oh, this sucks. I wanted some pictures for my blog.
Let me see what I can do.
พี่เวนัก ช่วยหญิง
You know how I was.
You think you can let me and my friend in?
ได้เลย
No, I told you it's closed.
Look, I'll make it worth your while.
Well, sir, it is time for my break. I think I'll go for a walk.
You're so resourceful, Wei.
เรื่องช่วยผู้หญิงไว้ใจพี่เลย ท่าอะไรวะเนี่ย
That was great. Thank you so much. I can't believe you got us in here.
It's no problem. I mean, it was fun. Kind of, nice playing tourist in your own town.
Yeah, I can see that. Thanks again, though, for taking the time to do this.
Yeah, it's okay.
So, was this like a date?
Sounds good to me. And what do you think?
Definitely. I mean, yeah. Yeah, that sounds <laughs> great.
Well, thank you for the date then.
เออ my god พี่เวกู พี่เวนักต่อไอ้เหี้ย แล้วกูต้องไปไหนอ่ะโอ้แล้วที่ที่กูต้องไปมันก็ อยู่ไกลไหม Yeah, it's so far so far so good ดูสิแม่ มาละกูจะขับแบบ full speed แล้ว โอ้โห
And all your time waiting for that second.
ว้าว มอไซค์ทนทานอยู่กับตัวกูอีกแล้วเนี่ย ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษขอโทษขอโทษโอ้ขอโทษขอโทษ ลิกาซี
But you're not a cop. Far as I'm concerned, there's only one test that matters.
อ๋ออย่าให้ กูฆ่า
So you want me to kill one of Dog Eye's drug dealers to prove it? All right? It'll be my pleasure.
อ๋อ คือไอ้นี่มันไม่อยาก คือเอาง่ายๆคือนี่มันไม่เชื่อใจเราเว้ย เพราะว่ามันคิดว่าเราเป็นตำรวจ ซึ่งมันก็จริง และไอ้โอ้กูอยากทำอะไร เฮ้ย ขับดีๆหน่อยสิ กูรู้ใจร้อน ฮึบ เก็บไปโยน ปาม ฮึบเคาน์เตอร์ ปัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปัง ปึ๊บเคาน์เตอร์ เออเออฮึบ ฮึบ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  ฮึบฮึบปะ วิ่งชันจะ เอาเบอร์หน่อยไหม โอ้ เออ ปะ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  ปะ ปะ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 จะ ฮึบ เปลี่ยนปืนนะจ๊ะ
Siwa, you're coming with me.
เอาแล้ว
All right.
โอ้ยกูยังไม่ทันโดนที่อะไรเลย
Yo, God damn it, let go of me!
ใช่
Please, don't move! Shit! I said don't move! Fucking cops. Let go of me! Fuck! Are you fucking done? Okay, I'm done.
ไปถึง รู้วิธีละ วิธีนี้อาจจะแบบวิธีที่ที่สุดที่กูเคยทำมาแล้วแต่กูไปแล้ว อย่างนี้แหละ
Ask me if I care. My product is what makes the whole triad work.